ต้นพริกที่ปลูกไว้แตกยอดดีมากๆเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะ แตกยอดใหม่ แตกใบใหม่นะคะ พริกที่ต่ายปลูกไว้ในกระถางค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ ร่องรอยของการเด็ดยอดไปนี่นะคะ แล้วหลังจากนั้นต้นพริกของเราก็แตกยอดออกมาค่ะ เป็นพุ่มนะคะ ตามข้อทุกข้อเลยนะ เนี่ยดูด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ ตามข้อทุกข้อมีการแตกยอดมาอย่างต่อเนื่องเลย นี่ค่ะ ต้นพริกนะคะ ที่ปลูกไว้อยู่ในกระถางค่ะ ลักษณะของพริกที่อยู่ในกระถางนี้เนี่ยเป็นพุ่มสวยมากเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะ มียอดแตกออกมาเพียบค่ะ ทางนี้ก็ติดดอกออกผลแล้วนะคะ นี่ ติดดอกแล้วค่ะ เดี๋ยววันนี้ต่ายจะพามาดูวิธีที่จะทำให้ต้นพริกเนี่ยแตกยอดแตกใบใหม่ แล้วก็ป้องกันหนอนมดแมลงมารบกวนด้วยค่ะ จะเห็นได้ว่าต้นพริกของต่ายเนี่ยนะคะ ไม่มีหนอนแมลงมารบกวนเลย บำรุงด้วยอะไรทำอย่างไรไปรับชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็จะชวนมาบำรุงต้นพริกนะคะ ใครที่ปลูกพริกไว้แล้วอยากให้พริกแตกยอดดีแตกยอดงามนะคะต่ายก็จะพาเพื่อนๆมาบำรุงต้นพริกกัน โดยวันนี้สูตรที่เราจะใช้ในการบำรุงเนี่ยก็ง่ายแสนง่ายค่ะทุกคน เป็นของที่ทุกคนสามารถหาได้จากในบ้านของตัวเองอยู่แล้วนะคะ ตัวแรกค่ะน้ำซาวข้าวนะคะ ตัวนี้ใครที่หุงข้าวทานเองก็จะต้องมีอยู่แล้วเนาะ สามารถใช้ได้ทั้งข้าวสวยข้าวเหนียวนะคะ ข้าวไรซ์เบอร์รี่อะไรก็ได้นะคะ เป็นน้ำซาวข้าวค่ะ ตัวต่อมาค่ะ เปลือกไข่ค่ะทุกคนนี่ เปลือกไข่ก็มีแคลเซียมนะคะ แล้วก็มีวิตามินมีธาตุอาหารต่างๆมากมายค่ะ ช่วยบำรุงพืชผักแล้วก็ช่วยป้องกันมด ป้องกันเพลี้ย ป้องกันเรื่องของแมลงต่างๆที่จะมารบกวนพืชได้ด้วยนะคะ แมลงที่อยู่ตามดินต่างๆเนาะ เมื่อมาโดนเปลือกไข่แล้วเขาไม่ชอบนะคะ เขาก็จะออกห่างจากกระถางของเราไปค่ะ ตัวต่อมาก็เป็นกะปินะคะ นี่ค่ะกะปิค่ะ แล้วก็ตัวต่อมาเป็นผงชูรสค่ะ โมโนโซเดียมกลูตาเมตค่ะ เท่านี้เองนะคะ ที่เราจะใช้บำรุงต้นพริกให้แตกยอดไวเร่งการเจริญเติบโตเร่งดอกเร่งผลค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ เริ่มต้นค่ะทุกคน ต่ายก็จะนำเปลือกไข่นะคะ มาโรยไปที่กระถางของต้นพริกค่ะ ใส่ไปเลยนะคะ มีเยอะใช้เยอะได้เลยนะคะ มีน้อยก็ใช้น้อย ตามที่เรามีเลยค่ะ เปลือกไข่ก็อย่างที่เราทราบกันดีเนาะว่ามีแคลเซียมนะคะ แล้วก็มีแร่ธาตุต่างๆ เปลือกไข่ที่เราเอามาใช้เนี่ยนะคะ ก็ควรที่จะผึ่งแดดผึ่งลมให้แห้งก่อนนะ แล้วค่อยเอามาบดนะคะ บางคนก็เอาไปตำค่ะ แล้วแต่ความสะดวกเลย นี่ค่ะ โรยไปเลยทุกกระถางค่ะ โรยครบทั้งห้ากระถางแล้วนะคะ นี่ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เดี๋ยวต่ายก็จะมาละลายกะปิค่ะอันนี้ก็คือต่ายตักน้ำมานะ น้ำเปล่าค่ะ เราก็ตักกะปิไปประมาณครึ่งช้อนนะคะ นี่ค่ะ กะปิเนี่ย เขาก็จะมีส่วนผสมของปลากุ้งเคยตัวเล็กๆนะคะ ซึ่งพวกเนี้ยมีประโยชน์มากๆค่ะทุกคน มีทั้งแคลเซียมฟอสฟอรัสนะคะ มีสารอาหารที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืชค่ะนี่ค่ะ เราก็ต้องละลายกะปิก่อนนะคะ ละลายกะปิให้เข้ากัน ให้ละลายก่อน บีบีไปค่ะ เมื่อกะปิละลายดีแล้วนะคะ เราก็ใส่ผงชูรสลงมาเลย ผงชูรสโมโนโซเดียมกลูตาเมตนะคะ ก็ใส่ไปประมาณหนึ่งช้อนค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะช่วยในเรื่องของการเร่งดอกเร่งผลด้วยนะ กะปิก็จะช่วยลำต้นแข็งแรง แล้วก็ช่วยเรื่องการบำรุงรากด้วยค่ะ ละลายทุกอย่างอีกรอบนึง กะปิโมโนโซเดียมกลูตาเมต เสร็จเรียบร้อยนะคะทุกคนนี่ค่ะ เท่านี้เองนะคะ เราก็เทส่วนผสมนี้นะคะ ลงไปในบัวรดน้ำที่เราเตรียมได้เลย อ่า เทลงไปนะคะ หลังจากนั้นเราก็เอาน้ำซาวข้าวที่เราเตรียมนะคะ เทลงไปในบัวรดน้ำเช่นเดียวกันค่ะ ถ้าเกิดว่าเทไปแล้วนะคะ ไม่เต็มบัว เราก็เติมน้ำเปล่าเพิ่มไปได้นะทุกคน เพราะว่าน้ำซาวข้าวอย่างน้อยให้เราได้รับวิตามิน บี วิตามินต่างๆจากเขาหน่อยเนาะ เป็นการบำรุงพืชผักค่ะอ่า หมดพอดีเลยนะคะ ได้มาเต็มหนึ่งบัวนะคะ เราก็คนให้เข้ากัน แล้วก็เอาไปราดรดต้นพริกได้เลยค่ะ นี่ค่ะทุกคนเราก็รดไปเลย รดให้โดนใบโดนลำต้นโดนดินเขาเลยค่ะ ให้ทั่วๆเลย ทั้งกะปิน้ำซาวข้าว ผงชูรสโมโนโซเดียมกลูตาเมตนะคะ ก็จะรวมอยู่ในนี้ค่ะ รดได้พืชผักทุกชนิดเลยนะคะ รดพืชผักได้ทุกชนิดเลยค่ะ ไม้ดอกไม้ประดับก็รดได้นะคะ มะเขือเทศด้านหลังนะคะ แต่ก็จะรดไปด้วยเพราะว่าน้ำยังเหลืออยู่ในบัวนะคะ นี่ ก็จะรดไปด้วยกันเลยนี่ค่ะ มะเขือเทศของเราก็ติดดอกออกผลแล้วนะคะ นี่แหละค่ะทุกคนวิธีการดูแลต้นพริกนะคะ ใครที่ปลูกพริกอยู่ในกระถางแล้วอยากจะให้ต้นพริกของเพื่อนๆเนี่ยเร่งการแตกยอดนะ เร่งการเจริญเติบโต เร่งการติดดอกออกผลบำรุงรากด้วยนะคะ ก็ลองนำสูตรนี้ไปใช้ได้เลย ซึ่งวัสดุอุปกรณ์ที่ต่ายได้นำมาใช้ในคลิปนี้เนี่ย ก็เป็นอุปกรณ์ที่เราหาได้ง่ายๆจากในบ้านจากในครัวของเรานี่เองค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ดูสิคะนี่ คือผลจากการใช้นะคะ แต่ใช้เป็นประจำนะคะ ทุกๆ เจ็ดถึงสิบ วันค่ะ จะไม่ได้ใช้ถี่มากนะ เดือนนึงเนี่ยก็จะใช้อยู่ประมาณ สอง ครั้งถึง สาม ครั้งเท่านั้นนะคะ สูตรนี้นะ จะไม่ได้ใช้บ่อยมากมายนะคะ ทุกคน ถ้าใช้ประมาณ สอง ครั้งเนี่ย แต่มองว่าโอเคเลยนะคะ เพราะว่าในวันอื่นๆเนี่ยเราก็บำรุงด้วยจุลินทรีย์ต่างๆ ฮอร์โมนต่างๆ ที่เราได้ทำเก็บไว้ใช้อยู่แล้วเนาะ เอาละค่ะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาบำรุงต้นพริกที่ปลูกอยู่ในกระถางนะคะ ใครที่ปลูกพริกก็ลองนำสูตรนี้ไปใช้ได้เลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ